สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางนะครับผม หวยลาวพัฒนานะครับผม ประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับผม ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนาสายด่วนนะครับผม ก็เข้าตัวเด่นนะครับผม แต่แอดมินก็เจาะข้ามไปนิดนึงนะครับผม เลขที่ออกนะครับผม เจ็ดสี่เก้า นะครับผม หกหนึ่งสี่ นะครับผม เป็น เจ็ดสี่ นะครับผม กับ หกเก้าเก้าหก นะครับผม แล้วก็ หกหนึ่งสี่ นะครับผม แอดมินก็เจาะข้ามเก้าไปนะครับผม เก้าหก แอดมินข้ามนะครับผม ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม ถ้าสายวิ่งสายรูดนะครับผม ก็ได้เฮอยู่นะครับผม สำหรับเก้านะครับผม ก็ตามต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ สิบแปด นะครับผม สำหรับหวยลาวพัฒนาสายด่วนนะครับผม วันที่ สิบแปด นะครับผม แอดมินก็ให้เด่นไปที่ สี่ นะครับผม วิ่ง เก้า กับ สอง นะครับผม สาย สายวิ่งสายรูดนะครับผม สี่ เอาไปรูดได้นะครับผม สำหรับ สี่ นะครับผม สี่ แอดมินก็เจาะให้ไปที่ สี่เจ็ด นะครับผม สี่แปด สี่หก และก็ สี่เก้า นะครับผม สำหรับ สี่ นะครับผม สำหรับชุดวิ่ง เก้า นะครับผม เก้า ก็จะเป็น เก้าหนึ่ง นะครับผม เก้าสาม เก้าห้า และก็ เก้าเจ็ด นะครับผม สำหรับ สอง นะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่ สองสี่ นะครับผม สองแปด สองเจ็ด และก็ สองเก้า นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่ สี่สี่ นะครับผม เก้าเก้า และก็ สองสอง นะครับผม สำหรับชุด สาม ตัวนะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่ สามเก้าสาม นะครับผม สองสี่แปด สามสองเจ็ด และก็ หกสองสี่ นะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามได้นะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอเป็นแนวทางนะครับผม ให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม ไว้พิจารณานะครับผม ถ้าใจตรงกันก็ตามนะครับผม แอดมินก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผมทุกเลิฟทุกไลค์นะครับผม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอ ให้ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมมีความโชคดีนะครับผมเฮงเฮงปังปังนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ